นี่เพิ่งจะเก็บมาอุ่นๆอยู่เลย บางไข่บางฟอง สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนยังได้อยู่เนาะวันนี้เพิ่งจะวันที่6เองยังสวัสดีปีใหม่กันได้อยู่เนาะสบายดีไหมคะ เลยมาให้ดูผักในตู้นิดนึงเพราะว่าไม่ได้เข้าตู้มาก็นานพอสมควรหนาวแล้วก็ยุ่งด้วยที่ร้านยุ่ง ขายดีมาก ช่วงเทศกาลนี่แบบ ยุ่งทุกวันนี่ก็ยังยุ่งอยู่ไม่ได้หยุดเลยแต่ก็ดีเนาะเพราะว่า มันเป็นช่วงที่น้ำขึ้นก็ต้องรีบตักเนาะเดี๋ยวมาดูผักในสวนนิดนึงนะคะว่าใน ขณะที่ยุ่งๆอ่ะก็ยังอุตส่าห์มาเพาะเมล็ดผักเอาไว้บ้างเป็นบางอย่างบางอย่างก็ขึ้นมาแล้วบางอย่างก็ยังไม่ขึ้น แล้วก็จะพาไปดูไก่ ไข่ผลิตดีมากกินไม่ทันไปดูกันค่ะ โอ้ยนี่ อุตส่าห์งอกขึ้นมาให้นะคะนี่คือเบี้ยคะน้านะคะ เบี้ยคะน้าที่เพาะเอาไว้ อันนั้นคือข่ายังอยู่ดีสบายไม่สะทกสะท้านกับความหนาวเลย คะน้านี่ที่ขึ้นมาเดี๋ยวเขาโตอีกหน่อยก็จะเอามา ปลูก ฝั่งนี้นะคะ เตรียมดินเอาไว้แล้ว นี่ เดี๋ยวจะได้กิน คะน้าในตู้ละ ในนี้ก็มีเพาะเมล็ด พริกขี้หนู เอาไว้ ไม่รู้ว่า จะขยับเขยื้อนขึ้นมาบ้างหรือยังเดี๋ยวดูอย่างอื่นบ้างซิเป็นยังไงบ้างตรงนี้ก็โรย เมล็ดขี้หูดไปนะ ยังไม่รู้ขึ้นหรือยังมองไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่น อันนี้ก็เป็นผักแพรวนะคะอยู่ดีสบาย สะเดานี้ก็ <coughs> โทษที สะเดานี่ก็ สาหัส <laughs> ฟักแมวก็ไปแล้ว มะละกอเหรอคะมะละกอพอหนาวหนาวก็กลายเป็นเจลไปแล้วค่ะ ไม่รอด มะกรูดก็ยังโอเคอยู่ แต่ก็ค่อนข้างจะ ไม่ชอบความหนาวเท่าไหร่ อดทนนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอุตส่าห์มีลูกให้ ติดลูกให้4ลูก กระชาย กลายเป็นอดีตไปแล้วค่ะ กระถิน ก็อย่างนี้แหละหยิกหยิกงองอ พออยู่ได้ พริกก็เดี๋ยวก็ถอนทิ้ง อันนี้องุ่น องุ่นขาว กระถินอีก ตรงนี้ก็เพาะเมล็ดพริก ขี้หนูไว้เหมือนกันเพราะว่ากะว่าจะปลูกเยอะๆเลยปีนี้ ในนี้ก็มีฟักทองแล้วก็มะระนะคะ เพิ่งเจอเพาะเอาไว้ ยังไม่งอก ตรงนี้เมื่อก่อนนี่ ปลูกมะเขือไว้นะคะ พอหนาวก็ไปหมดแล้ว ไม่ใช่ว่าปลูกมะเขือหรอกมะเขือนี่ปลูกไว้ข้างนอก พอหนาวก็เลยยกมาข้างในเผื่อว่าเขาจะรอด สรุปไม่รอดค่ะ ทิ้งไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะปลูกคะน้าไปดูไก่กันค่ะ ฮัลโหล ไม่ได้มาดูหลายวันยุ่งๆ เป็นไงบ้างคะ ยังอยู่ดีสบาย 11 ตัวค่ะทั้งหมด เขาบอกว่าหน้าหนาวจะไม่ไข่แต่ที่ไข่ทุกวันเลย ดีมาก สวยอะเราอะไหน สวยลูก เดี๋ยวอ้อมไปดูทางนี้ ไข่เก็บไปหมดละ นี่ ดูดีใช่ อุ้ยโกยโกยขุดขุด นี่ โอ้ยเกาะ เนี่ยตัวเนี้ยไข่ออกมาไข่ใหญ่เลยไข่ฟองใหญ่เลยตัวเนี้ย ส่วนสีขาวนะไข่ฟองเล็กๆฟองเล็กๆขาวๆ ได้อยู่นะวันละ 5-6 ฟอง บ้านไก่ก็มีกุญแจ ไปดูสิ เพิ่งจะเก็บไป เนี่ยแปลกเนาะไข่ไก่น่ะ มีช่องไว้ให้ไข่ตั้ง1 2 3 4ช่อง แต่เขาจะมาไข่รวมกันไว้ตรงเนี้ย จะมาไข่รวมกันไว้ที่เดียว นี่คือปุ๋ยชั้นดีเลยนะเนี่ย ปุ๋ย โอ้โหใยแมงมุม ใยแมงมุม ได้ไข่กระแป๋งหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปที่ทำงานเพราะว่ากินไม่ทัน มาดูไข่ค่ะเพื่อนๆ ไข่นี่แอมไม่ได้เก็บวันเดียวนะ วันละ 5-6 ฟองเนี่ย อันนี้ตัวสีขาวๆ ตัวสีขาวๆเขาจะไข่เล็กไข่เล็ก <laughs> สกปรกบ้าง กินไม่ทันแรกๆก็ มีอยู่ 4 ตัวก็กินทันอยู่ นี่ตัวสีน้ำตาลไข่ฟองใหญ่เลย เนาะ พอมีไก่เพิ่มมันก็เพิ่มปริมาณไข่เรากินไม่ทันก็เลยดีนะที่เรามีร้านอาหาร ก็เลยเอาไปใช้ที่ร้านได้เนาะ สุดยอดเลยอะ นี่เพิ่งจะเก็บมาอุ่นๆอยู่เลย บางไข่บางฟอง เนี่ยค่ะ ภูมิใจเล็กๆน้อยๆผลิตภัณฑ์จาก เราน้อยๆนี่ยังเห็นอยู่เลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ